สัตว์เลี้ยงที่เข้ามาใหม่นะผมในอีเวนต์แฟรี่นะครับมีอะไรบ้างครับไปดูกันเลยฮะ และถ้าใครกำลังมองหาไก่ฟาร์มดีๆนะครับก็อย่าลืมไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ตัวแรกเลยนะครับมีชื่อว่า Ladybug ครับผมหรือว่าแมลงเต่าทองนะครับนี่ฮะเรามาดูความสามารถของน้องกันดีกว่านะครับว่าความสามารถของน้องเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับความสามารถของน้องนะครับน้องจะช่วยให้ดอกไม้เนี่ยผมโตเร็วนะครับผม หนึ่งจุดห้าสี่ เลยนะครับซึ่งเป็นตัวที่เหมาะกับการเอามาใช้ปลูกดอกไม้มากเลยนะครับตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับตัวต่อมาครับผมมีชื่อว่าพิกซี่ครับผมความสามารถของเจ้าพิกซี่นะครับผมทุกๆสามนาทีเกือบสี่นาทีนะครับน้องจะปล่อยผงพิกซี่ออกมานะผมเป็นเวลาสิบห้าวินาทีนะครับผมในบริเวณนั้นๆนะครับซึ่งต้นไม้ต้นนั้นนะครับผมที่โดนผงพิกซี่เข้าไปนะครับจะโตเร็วขึ้นอีกสามสิบวินาทีนะครับผมต่อวินะซึ่งเป็นตัวที่สามารถเร่งการเจริญเติบโตของผลไม้ได้นะครับผมถือว่าเป็นตัวที่เดียวเรื่องเลยนะครับผมตัวนี้ผมแนะนำเลยนะฮะและอีกอย่างเลยนะครับผมคือเวลาผู้เล่นเดินเข้าไปใกล้ๆตอนที่น้องใช้ skill นะครับผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะลอยได้ด้วยนะทุกคนตัวนี้นี่สนุกเอาเรื่องเลยนะครับตัวต่อมาผมก็คือตัวนี้นะครับผมในทุกๆ หกถึงเจ็ด นาทีนะครับน้องจะชวนเราวิ่งเล่นนะผมวิ่งไล่จับนะทุกคนเมื่อเราวิ่งไปจับน้องนะครับมีโอกาสได้อุปกรณ์และก็ของในอีเวนต์นี้นะครับและมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถวิ่งเล่นได้อีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับผมเหมาะสำหรับคนที่เบื่อเบื่อนะครับก็สามารถวางน้องครับผมแล้วก็มาวิ่งเล่นจับกับน้องได้นะครับตัวนี้ถือว่าดีเอาเรื่องเลยนะครับตัวต่อมาครับผมก็คือตัวนี้เลยครับซึ่งความสามารถของน้องนะครับผมตัวนี้นะครับทุกๆ สามถึงสี่ นาทีนะครับน้องจะทำให้ผลไม้รอบๆเนี่ยติดสถานะ Glimmering นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้อีเวนต์นี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าสถานะ Glimmering นะครับผมเป็นสถานะที่เอามาใช้ในอีเวนต์นี้ได้เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับเพราะงั้นแล้วใครที่ยังไม่มีนะผมแนะนำเลยว่าให้เก็บเลยนะทุกคนตัวนี้ตัวต่อมานะผมก็คือตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผมในอีเวนต์นี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่าคอตกริกนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับมีความสามารถก็คือทุกๆสิบหกนาทีนะครับผมน้องจะทำให้ผลไม้รอบๆนะผมที่อยู่ในระยะของน้องนะผมมีโอกาสนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมจะกลายเป็น silver นะครับผมและมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผมที่ทำให้ผลไม้นั้นติดทองได้ด้วยนะทุกคนและมีความสามารถของน้องเลยนะครับน้องจะพ่นพิษออกมานะผมทุกๆสิบนาทีนะครับจะพ่นใส่ผลไม้ไข่หรือว่าสัตว์เลี้ยงนะผมห้ารอบเช่นกันนะครับซึ่งถ้าพ่นไปใส่ผลไม้นะผมผลไม้จะกลายพันธุ์เป็นสารพิษนะครับแต่ถ้าพ่นไปที่ไข่นะครับผมไข่จะลด cooldown แปดสิบวินาทีเลยนะครับแต่ถ้าพ่นใส่สัตว์เลี้ยงนะผมก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ประมาณ แปดร้อย อี เอ็กซ์ พี เลยนะทุกคนถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่แอบขี้โกงแล้วก็แอบเดียวเรื่องเลยนะผมถึงร่างกายแล้วก็ลักษณะของน้องเป็นแบบนี้นะครับแต่ความสามารถของน้องเนี่ยแอบโหดเหมือนกันนะทุกคนตัวนี้